พ่อแม่น้องหมาเนี่ย คือการที่เราจะให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีได้เนี่ยหมอปาล์มก็แนะนำอยู่2วิธีอันที่1คือ เราพาเขาไปเรียนรู้ตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือ3อาทิตย์จนถึง3เดือนนะเป็นช่วงใช่ไหมฮะเข้าใจตรงกัน
ใช่ใช่ครับ
อ่ะหรืออันที่2คือเมื่อเขาเกิดอาการแล้ว ก็คืออาการ3อย่างที่หมอปาล์มบอกเจออยู่บ่อยๆก็คืออาการก้าวร้าวนะครับพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วก็พฤติกรรมทำลายหรือ destructive behavior แต่ก่อนจะไปถึง3พฤติกรรมที่มันบานปลายเนี่ยในฐานะพ่อแม่น้องหมาน้องแมวเนี่ย มันมีสัญญาณเตือนหรือมันเริ่มมีอาการไหมที่จะทำให้เขาสะกิดก่อนเลยว่าเฮ้ย เหมือนกับลูกเราเนี่ยน่าจะมีแล้วนะ เริ่มใส่ใจเริ่มสังเกตตั้งแต่ตอนนี้แล้วถ้าใช่ก็รีบพาไปปรึกษาเลยมีไหมครับหมอปา
เราอาจจะดูจากการกินเขาก็ได้การกินเขาเปลี่ยนไปไหม เขาขับถ่าย รูทีนเขาเปลี่ยนไหมหรือว่าลักษณะของอึฉี่อะไรเงี้ยเป็นยังไง
มันเป็นยังไงฮะมันจะเปลี่ยนยังไงล่ะ
กิจวัตรประจำวัน
ขับถ่ายมันจะเปลี่ยนยังไงฮะ
อ่า ถ้าแบบ โดยทั่วไปอย่างเช่นแบบสมมติปกติวันหนึ่งอาจจะขับถ่ายไม่กี่ครั้งเฮ้ยแต่เนี้ยโอ้ยขับถ่าย หลายครั้งด้วยแถม
อืม
จากเดิมเขาขับถ่ายจุดนี้ประจำเนี่ยเออเปลี่ยนจุด
อืม อืม
อะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้ก็จะพอบอกได้ว่าเออมันอาจจะมี
อะไรผิดปกติ
ใช่ไม่ว่าจะเกิดจากสุขภาพหรือว่าจากเรื่องความเครียดก็ได้
เออ
เวลาที่เรา พาเขาออกไปเจอประสบการณ์อะไรเงี้ยเราดูว่าเขารับมือกับสิ่งนั้นยังไง ว่า เขาดูรีแลกซ์ไหมหรือว่าเขาดู
อืม
เฮ้ยดูเครียดเหลือเกินดู
อืม
เห่าเยอะดูต้องไปหลบหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นทรายอันหนึ่ง
อืม
ที่เราพอบอกได้ว่าเฮ้ยลูกของเราน่าจะ
อืม
อาจจะ ไม่พร้อม
อ่า
รับมืออะไรบางอย่างหรือบางทีอะอย่างเรา ทั่วไปเราพาเขาไปเดินเล่นเดินข้างนอกใส่สายจูงอะไรเงี้ย เราก็จะพอบอกได้ครับว่าเอ้ยลูกของเราเนี่ยเวลาอยู่ในสายจูงแล้วเป็นยังไงเขาเดินดีไหมเขาดึงสายจูงไหมเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับอันนี้เราก็จะพอบอกได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน
อื มอืมอืมอืม
ทำไมมันยากจัง อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรารับมือไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ ก็จะแนะนำให้ลองเนี่ยลองหาว่าเอ้ยเราจะปรับยังไงเราจะ ลองหา ผู้เชี่ยวชาญไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็อาจจะให้คำแนะนำอันหนึ่งครับอย่างน้อยคือต่อให้แบบเราไม่รู้อะไรเลย วิธีการสอนเขาหรือว่าวิธีการที่ทำให้เขามีประสบการณ์ที่ดี มันควรจะ เป็นลักษณะของการให้รางวัล
อืม
มากกว่าการไปลงโทษ
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถรู้สึกดีได้ถ้าเราโดนลงโทษ
อืมอืม
แต่เป้าหมายของเรา ตลอดชั่วชีวิตของเขาเราอยากให้เขา รู้สึกดีที่มีเราอยู่
อืม
เราอยากให้เขา ไว้ใจเรา เราอยากให้เขารู้สึกว่า เราเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขา อะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
มันไม่สามารถเลยที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งหรือว่า แม้แต่เพื่อนเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรา เขา ไว้ใจเราแต่เราลงโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราอยากให้เขารู้สึกปลอดภัยแต่เราก็ยังทำให้เขากลัวหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
จากประสบการณ์ผม ในทุกเรื่องเลย มันสามารถ ทำรางวัลเกิดขึ้นได้และ
อืม
บางอย่างต่อให้เราไม่มีรางวัลเลยเรา การที่เรารู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรเราพาเขาออกมาอันนั้นก็คือรางวัลละเช่นเวลาที่ เขาเจออะไรบางอย่างแล้วอยู่ดีเขาอาจจะ หาวขึ้นมาเขาอาจจะเลียปาก เขาอาจจะ เมินหนีอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นทราย ที่เขาบอกเราแบบ สุภาพมากว่าเขาเริ่ม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วเขาเริ่มเครียดแล้ว นั้นถ้าเกิดพ่อแม่ ไปสังเกตตรงนี้ได้ หรือว่าทำไมอยู่ดีปุ๊บลูกของเราดูเริ่มหาวแล้วไม่ใช่ว่าหลังตื่นนอนนั้นปกติเนาะอยู่ดีเลียปากไม่มีอะไรติดด้วยแต่เจอคุณหมอขึ้นโต๊ะตรวจหรือว่ามีคนจะมาจับดูเขาเลียปากแล้ว หรือเขา เอียงหนีแล้วอันเนี้ยเราต้องไป เข้าใจเขา ว่าตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่พร้อมนะ
ดู pattern ใช่ไหมหมอปลาบอกให้ดูมันจะมี pattern ที่ทำให้เขากระตุ้นให้เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ ใช่
ดีครับดี
รวมถึงแบบอันนี้แค่แบบ เหมือนกับถ้าเป็นสัญญาณไฟก็อาจจะเป็นไฟเหลืองเขาเริ่มเตือนแล้ว
อ่า อ่าอ่าโอเค get อ่ะเห็นละ รู้แล้วว่าเอ้ย ลูกเราเนี่ยเปลี่ยนไป เริ่มมีพฤติกรรมอย่างที่หมอปาล์มบอกอ่ะ ตื่นนอนไม่เปลี่ยนไปขับถ่ายเปลี่ยนไปพอจูงเปลี่ยนไปหาวบ่อยมีพฤติกรรม ก้าวร้าวเล็กน้อยกัดง่ายนะ กินเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มสังเกตละเขาเริ่มรู้ละ แต่ เขายังมี mindset ว่าไม่อยากพาไปหาหมอ
อืมอืมอืม
ไม่อยากเพราะว่า รู้แหละว่าเออสุขภาพจิตเปลี่ยนไปแต่ว่าไม่อยาก เหมือนกับมนุษย์ไงฮะพอเราเริ่มรู้ว่าเราเครียดเราเริ่มมีภาวะซึมเศร้าเนี่ย เราไม่กล้าไปหาหมอจิตเวชเพราะเรายังมีเหมือนกับแทบูอยู่ว่าเออเราเป็นคนไข้โรคจิตแล้วเหรอ
อืม อืม
ครับสำหรับสุนัขเนี่ยพ่อแม่เนี่ยมีความเชื่อแบบนี้ไหมครับถ้ามีเนี่ยเราจะปรับ mindset หรือเราจะเตือนเขายังไงดี
ในส่วนตัวแล้วกันผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้มอง
อ่า
เหมือนเวลาที่ คนมองจิตแพทย์ ว่า เอ้ยมัน ดูไม่สบายใจเลยถ้าเกิดจะเข้าไปหาหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมองในลักษณะของการฝึก การเทรนนิ่งการไปหาครูฝึกอะไรเงี้ยครับซึ่ง โดยทั่วไปก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มเห็นละโดยส่วนใหญ่จากประสบการณ์แล้วกันเขาจะ อยากจะแก้อยู่แล้วอยากจะไปหาอยู่แล้วครับแล้วเราจะดูว่าปัจจัยอะไรที่มันมาส่งผลต่อพฤติกรรมเนาะหลักๆก็จะเป็น หลักอันแรกเลยคือเรื่องการเรียนรู้ประสบการณ์เขาอันนี้เราลองเปลี่ยนหรือยังลองปรับหรือยังอันที่สองสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกัน เราลองจัดสิ่งแวดล้อมให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกเครียดลดลงว่า จากการมองเห็นเขาอย่างเงี้ยเราอาจจะหาม่านอะไรมาปิดเราอาจจะปิดประตูปิดเสียงที่เขาได้ยินที่เขาไม่ชอบเราอาจจะเพิ่มกลิ่น ที่เขาชอบก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มีฟีโรโมนสังเคราะห์อะไรเงี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับ เราจะทำยังไงให้เขารู้สึก การถูกสัมผัส เขารู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยเรา ไปเปลี่ยนการเรียนรู้ไปเปลี่ยน การจัดการสิ่งแวดล้อมส่วนอันสุดท้าย ค่อยมาพิจารณาเรื่องการให้ยาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็การให้ยา มันไม่ได้เป็นการแก้ที่สาเหตุจริงๆมันอาจจะเป็นการแก้ที่ปลายทางส่วนหนึ่งเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สิ่งที่หมอปาล์มพยายามจะสรุปคือหาก น้องเราหรือลูกเราเนี่ยเริ่มมีอาการนะยังไม่ถึงบานปลายเนี่ยก็อย่างที่บอก ปรับวิธีการเรียนรู้ใหม่นะฮะจัดสิ่งแวดล้อมใหม่ เพิ่มกลิ่นนะฮะเพิ่มการสัมผัสนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นเขาลองดู5 สเต็ปที่หมอปาล์มบอกก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆก็ลองปรึกษาซึ่งยาเนี่ยแน่นอนครับก็คงเป็นไม้สุดท้ายนะครับเผื่อพ่อแม่ที่ฟังอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะเข้าปรึกษาแพทย์ลองปรับสัก5อย่างนี้ดู ถ้าเอาไปใช้ได้จริงแล้วมันตอบโจทย์ก็จบนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็แนะนำปรึกษาหมอดู อยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ ในอนาคต10 ปีข้างหน้าในเชิงพฤติกรรมสัตว์เนี่ยหมอปา อยากจะทิ้งท้ายอะไร อยากจะบอกอะไรสังคมอยากจะฝากอะไรผู้รับผิดชอบ
เราจะรับเขามาเลี้ยงก็คือมองยาวๆเลยว่าแบบ เราจะต้องเจออะไรบ้าง เราอาจจะ ลองไปดูเพื่อนที่เคยเลี้ยงก่อนว่าเขาเป็นยังไงหรือว่าสายพันธุ์ที่เราอยากเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็เวลา ทั่วๆไปเลยสมมติเวลาที่เราพาเขาออกไปเรื่องการดูแลความสะอาด เราอย่างน้อยเก็บอึอะไรเงี้ยครับแต่โดยส่วนตัวบางทีผมก็พลาดเหมือนกันบางทีเราอาจจะลืมโฟกัสโอ้ยเขาแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีปุ๊บเขา ทำธุระเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราพยายามโอเคเราทำจะ ถ้าเขาอึเราต้องเก็บหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้ คนอื่นที่เขาไม่ได้เลี้ยง เขารู้สึกดีขึ้น
อืม อืม
เพราะโดยทั่วไปเวลาที่คนเห็นสัตว์เลี้ยงอ่ะมันเขาอยากจะ เล่นอยู่แล้วเขารู้สึกดีอยู่แล้วเพียงแต่ part ตรงเนี้ยผมมองว่าก็ ควรจะอาจจะเนี่ยพยายาม ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ ไปส่งผลกระทบต่อคนอื่น
อ่า
อันนี้ก็จะช่วยได้ในแง่ของ ภาพใหญ่ผมมองว่าอย่างเรื่องของการจัดการ สุนัขจรจัดอะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนตัวก็คิดว่ามันควรจะ มีการขึ้นทะเบียน เราจะได้รู้ว่าจำนวนที่แท้จริงเป็นยังไงหรือว่าใครเป็นคนรับผิดชอบสุนัขตัวนี้หรืออะไรเงี้ยครับ เพื่อ มัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเรื่องสุนัขจรจัดมันก็อาจจะกระทบ กับหลายๆอย่างด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถ คุมตรงนี้ได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีซึ่ง การจัดการผมว่ามันก็ ถ้าเกิด แต่ละคน ช่วยกันหรือว่าอย่างที่ผ่านมาก็ผมก็มีเจอเป็นแบบเหมือน มีกลุ่มที่เขาไปช่วย สุนัขจรจัดโดยการที่หาบ้านให้อะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นเหมือนเป็นสุนัขจรจัดในชุมชน
อืมแต่บ้านเราไม่มีลงทะเบียนหรอผมเข้าใจว่ามีอยู่แล้วนะ
มีมีมี มีครับแต่ อาจจะเป็น option
อ๋อไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับแต่ถ้าเกิดณวันหนึ่งเราสามารถ
อ๋อ
ทำเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครจะเลี้ยง ต้องอย่างน้อยต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนหรืออะไรเงี้ยซึ่งการขึ้นทะเบียนผมมองว่า มันทำได้หลายอย่าง บางทีเราสมมติเรามีแอปแล้วเราอาจจะส่งรูปไปว่าเนี่ยหมาของเราแล้วเราก็
กรอกรายละเอียด
ใช่มันอาจจะ ฝังชิปหรือไม่ฝังชิปก็ได้ผมมองว่าอย่างน้อยมันควรจะยืนยันตัวตนได้ว่า
อืม
ใครหมาสุนัขตัวเนี้ยแมวตัวเนี้ย
อ่า
ใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
ผมก็เชื่อว่าทุกวันนี้เขาก็รณรงค์ตรงส่วนนี้อยู่ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าก็มีคนที่ผลักดันอยู่แต่เราก็อยากให้มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
เชื่อว่า สุนัขเขาเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยการที่เราไปเข้าใจเขาก่อน ว่า เขาทำเพราะอะไรแล้วก็ วิธีการที่ตามมา ผมอยากจะชวนให้ พยายามนึกถึงเรื่องของ การให้รางวัลมากกว่าการที่เราไป ลงโทษเขา เพราะว่าการลงโทษมัน
ครับ
ผลที่ตามมา มันผลข้างเคียงมันเยอะ มันอาจจะหยุดปัญหาหนึ่งได้ก็จริง แต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นการแก้ ที่ปัญหานั้น
อืม
มันอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาอื่นอีกก็ได้ แต่มันอาจจะดีกว่าถ้าเราไป เข้าใจเขาว่าเอ้ยเขาทำเพราะอะไรแล้วเราจะไป บอกเขาว่า เออเราอยากให้เขามาทำอะไรแทนดีแล้วก็ถ้าเขาทำเดี๋ยวเขาจะได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ยครับ
อยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้3เรื่อง อันที่1ของหมอปาล์มก็คือ อยากให้ ลงทะเบียน มากขึ้นใช่ไหมครับอันที่2ก็คืออยากให้รางวัล
นะ
ใช่ไหม
อยากให้
ให้เน้นรางวัลมากกว่าทำโทษ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันที่3ก็คือ เรื่องอันนี้สำคัญจริงๆเป็นเรื่องที่1แต่ว่าผมเก็บเรื่องที่3ก็คือ อยากให้ คนเนี่ยที่เลี้ยง น้องหมาหรือพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยอยากให้ความสำคัญกับอุจจาระ อยากให้สร้างภาพที่ดี อย่าคืออย่างที่หมอปาล์มบอกหลายคนชอบนะฮะชอบสุนัขอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอีก part หนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ก็ยังมองในแง่ลบก็คือการที่เราไม่ได้จัดการนะฮะ ธุระของนะ
อ่า
ของน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็เลยทำให้ภาพพจน์มันออกไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่